สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอแกงเผ็ดหน่อไม้หมูสามชั้น เป็นแกงไทยมาตรฐานคู่ครัว ยังคงความอร่อยอยู่เสมอทุกครั้งที่ได้รับประทาน วิธีทำก็ง่ายๆตามนี้เลยครับ เราใช้หมูสามชั้นหน่อไม้ดองและกะทิ พริกแกงเผ็ดน้ำปลาน้ำตาลปี๊บพริกชี้ฟ้าแดงใบโหระพา ตั้งน้ำให้เดือดครับนำหน่อไม้ดองไปต้มน้ำทิ้งเพื่อขจัดความเปรี้ยวเค็ม จะกี่รอบก็ตามชอบเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าพักรอไว้ กะทิหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ตั้งไฟเคี่ยวไปเรื่อยๆครับ เคี่ยวจนเดือดและแตกมันแล้วก็เติมพริกแกงเผ็ดลงไปหกสิบกรัม พอพริกแกงเดือดและส่งกลิ่นหอมก็เติมหมูสามชั้นลงไปสองร้อยกรัมครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันจนเนื้อหมูเริ่มจะสุก เติมกะทิลงไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมครับ พอเดือดอีกครั้งก็ใส่หน่อไม้ดองที่เราต้มไว้ลงไปครับ วันนี้ใช้ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบกรัม เติมหางกะทิหรือน้ำเปล่าจนท่วมหน่อไม้ ต้มไปจนเดือดก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาสามช้อนโต๊ะ เคี่ยวไปจนหมูและหน่อไม้นุ่มตามต้องการครับ เติมพริกชี้ฟ้าแดงและใบมะกรูด ชิมรสชาติถูกใจแล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไปครับ ใส่ลงไปในขณะที่น้ำกำลังเดือดแล้วก็กดลงไปให้โดนความร้อนทั่วๆนะครับ ใบโหระพาจะได้สีเขียวสวยงามไม่ดำ พอผักสลดก็ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ แกงเผ็ดหน่อไม้หมูสามชั้นของเรารสชาติกลมกล่อมหอมอร่อย จะทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือขนมจีนก็อร่อยทุกอย่างเลยครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ